แปรงฟันด้วยแปรงสีฟันไฟฟ้า ขนนุ่ม
นี่
อ้าปากหน่อย อ้าปากย่า <laughs> อ้าปากก่อน อยู่
<laughs> ใกล้เสร็จแล้ว
<laughs> ข้างบนด้วย
นี่ใกล้จะหมดทุกซี่แล้ว
เดี๋ยวกัน
อ่า
ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วยคนเก่ง อ้าปากกว้างๆเลย แปรงลิ้นด้วย แปรงลิ้นนิดนึง อ้าปากกว้างๆเลย
อู้จะเสร็จแล้ว
อู้ เก่งมาก เก่งมาก ข้างล่างอีกหน่อย
3 2 1เสร็จแล้ว
น้ำเปล่า
เย้
ล้างน้ำเปล่า
ล้างยาสีฟัน
ล้างน้ำเปล่า ล้างน้ำ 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 ล้างน้ำ
ว้าย
จ้า คนเก่งอ้าปาก <laughs>
เสร็จแล้ว ล้างอีกทีลูก
ดูลิ้นหน่อย <laughs> ครั้งสุดท้ายละ ครั้งสุดท้ายละ เสร็จแล้ว เก่งมาก เย้